สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Bloodclown gameing tv วันนี้ผมจะมาทำไกด์เลือกดัน Abyssal Sea of indolence หรือ Gate of Paradise นะครับ ดันนี้จะเป็นดันผู้เล่น 8 คน ถ้าผิดพลาดประการใด หรือแปลอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ โดยเริ่มเกมมาผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็น2ทีมนะครับ เมื่อผู้เล่นเลิกฝั่งเสร็จ ผู้เล่นจะโดนวาร์ปลงมาข้างล่างครับ พร้อมกับใส่ชุดประดาน้ำ ตรงนี้ให้ลุยไปเรื่อยๆ จนถึงบอสจนถึงด้านในสุดนะครับ ตรงนี้ถ้าเวลาเหลือ ผมจะแนะนำจุดที่มี achievement นะครับ ถ้าอีกฝั่งยังไม่ถึงอ่ะนะ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ นี่ครับ achievement อีกฝั่งก็มีนะ แต่ผมว่าน่าจะแบบเดียวกัน ไม่น่าต่างกันครับ ครับมาดูกันเทคนิคบอสกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหาบอส ตรงนี้จะรวมผู้เล่น 8 คนแล้วนะครับ บอสจะเป็นโอโรบอลอสนะครับ ขอโทษที่ติดอ่าง เมื่อโจมตีไปประมาณ1หลอดจะมีข้อความขึ้นมานะครับ เมื่อตอนนั้นจะมีน้องฉลามปรากฏขึ้นมา ตรงนี้ผมอยากให้ผู้เล่นทุกคนโจมตีบอสฉลามมากกว่าตัวบอสนะ เพราะเมื่อฆ่าน้องฉลามได้ เราจะได้รับ buff ให้โจมตีบอสแรงขึ้นนะครับ น้องฉลามจะมีท่าที่จะต้องระวังคือท่าพ่นเลือดนะครับ ท่านี้จะทำให้ผู้เล่นติด stack ลดเลือดเรื่อยๆนะครับ stack เยอะก็แรงขึ้นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสุดเท่าไหร่นะครับ ไม่เคยโดนสุดสักทีนึง เมื่อผู้เล่นได้ฆ่าน้องฉลามแล้ว ผู้เล่นจะมี buff ขึ้นมานะครับทำให้โจมตีบอสแรงขึ้น ตรงนี้ก็ให้จะสู้กับบอสจนบอสตายได้เลยนะครับ บอสตัวนี้จะไม่มี damage แรงอะไรทั้งสิ้น กระหน่ำเลยครับ เมื่อผู้เล่นฆ่าบอสโอโรบอสได้แล้ว จะมีบอสของแบบนี้
It's strange.
ปรากฏขึ้น
I can't speak to them.
มานะ ครับ บอสตัวนี้จะทำลายชุดดำน้ำของเรานะ แล้วจะมีคนมา warp เราเพื่อหนีจากบอสก่อนนะครับ เมื่อเรามาโดนพา warp มาแล้วนะครับ ตรงนี้ผู้เล่นจะมีอากาศหายใจอยู่บนหัวนะ
Are you all right?
ครับ
Look for air bubbles around you.
ถ้าอากาศหายใจนี้หมด
Don't panic.
ผู้เล่นจะโดนต่อเลือด
Stay calm.
ทีละ 3,000 นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาลดเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ผมโดนทีละ
I was surprised to see the Guardian attacking us.
3,000 ถึง 3,200
This is very unusual.
ผู้เล่นสามารถเติมอากาศได้โดยใช้ปะการังหรือฟองน้ำนะครับ ฟองอากาศ ไม่ใช่ฟองน้ำฟองอากาศ โดยปะการัง จะทำให้ผู้เล่นไม่ว่าอากาศจะเหลือเท่าไหร่จะฟื้นเต็มทันทีนะครับ ส่วนฟองอากาศจะค่อยๆเพิ่มอากาศให้ผู้เล่นนะครับ เพราะงั้นผู้เล่นอาจจะต้องยืนสักพักหนึ่งเพื่อให้อากาศเต็ม แต่ฟองอากาศนี่จะสามารถแบ่งกันได้นะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ผู้เล่นโจมตีมอนมากกว่าโจมตีตัวหนวดปลาหมึกนะครับ เพราะว่า หนวดปลาหมึกนั้นอึด แล้วก็ถ้าฆ่ามอนครบหมดอะ หนวดปลาหมึกจะหายไปทันทีเลยนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องสนใจหนวดมันนะครับ ผมเห็นผู้เล่นหลายคนโจมตีหนวดอยู่ โอเค งั้นเราก็ไปดูวิธีสู้บอสเลยนะครับ ของดันนี้ เมื่อผู้เล่นเข้ามาจะเจอบอส indolence sentinel Akam นะครับ บอสจะมีท่าที่ต้องระวัง บางท่านะครับ เช่นท่ากระทืบเท้า ซึ่งจะกระทืบ 5 ที โดยครั้งที่ 5 จะกระทืบที่จุดแรก และจะมีตรงกลางที่เป็นที่ปลอดภัยนะครับ ท่าที่ 2 จะเป็นท่าที่บอสเตะไปด้านหลังนะครับ ท่านี้จะเตะเฉพาะขาขวานะครับ เพราะงั้นถ้าอยู่ขาซ้ายจะปลอดภัยนะครับ ท่านี้ ทุกๆ 40 วินาทีจะเข้า mechanic ของบอสนะครับ โดยจะมีข้อความขึ้นมาและสุ่มผู้เล่น 1 คนเพื่อกาง barrier นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ผู้เล่นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สามารถดูเวลา berserk ของบอสได้นะ เพื่อกะนะครับ ซึ่งเป็นท่า high damage นะครับ ท่านี้ไม่ใช่ mechanic สั่งตาย แต่ว่าถือว่าแรงอยู่นะ ถ้ามาใช้ท้ายสามผมว่าน่าไม่น่าจะรอด บอสจะมีท่าฟองอากาศสีเหลืองๆออกมานะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่เราดูดฟองอากาศของเราออก ถ้าโดนอันเดียวอาจจะไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าโดนเยอะๆ อากาศจะหายไวมากเลยนะครับ ผมน่าจะโดน 3-5 อันแล้วอากาศหายเกือบหมดเลยบอสจะมี debuff ที่ต้องระวัง 1 อันนะครับ คือ เป็น debuff เมื่อโดนบอสโจมตีไม่ว่าจะท่าไหน จะติด debuff 1 stack แต่ถ้าผู้เล่นสะสม debuff นี้ครบ 4 stack ผู้เล่นจะถูกแช่แข็งนะครับทำให้ขยับตัวหรือทำอะไรไม่ได้ แต่สามารถช่วยได้นะครับ ผู้เล่นจะสามารถช่วยเพื่อนที่โดนแข็งได้นะครับ โดยการโจมตีใส่เพื่อนที่โดนจับแช่แข็งอยู่นะครับ เพื่อปลดปล่อยเพื่อนแบบในคลิปนี้นะครับ ตรงนี้ผมขอแนะนำให้ถ้าเห็นเพื่อนโดนแช่แข็ง ให้ติ๊กบอกหรือช่วยโจมตีนะครับ เพราะว่าด่านนี้เราต้องการ damage จากทุกคน ไม่ได้ต้องด่านนี้จะไม่ต้องการ stagger นะครับ เพราะว่า ภายใน 5 นาทีเราต้องฆ่าบอสให้ได้ ไม่งั้นบอสจะเข้า berserk mode แล้ว damage จะพุ่งจาก 3,000 ที่ผมโดนขึ้นไปเป็นหลักหมื่นนะครับ ต่อมาจะเป็นท่าที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเป็นท่าที่ทำให้เกิดอาการ โดนแช่แข็งทันทีเลยนะครับ โดยอันแรกจะเป็นท่าที่บอสอยู่ครึ่งตัว ซึ่งท่านี้ผมเห็นผู้เล่นโดนบ่อย โดยบอสจะเดินถอยหลังไปนะครับ แล้วก็เดินพุ่งหน้าพร้อมกับสาดแสงไปข้างหน้า ท่านี้ จะทำให้ผู้เล่นแข็งตัวทันที ไม่ว่ามีกี่ stack ก็ตาม ซึ่งท่านี้ผมจะเห็นผู้เล่นโดนบ่อย ส่วนมากวงที่เป็นสีฟ้าจะเป็นท่าที่โดนแข็งตัวทันที เพราะงั้น ในวงสีฟ้าคือระวังตัวไว้ก่อนนะครับ อีกท่าหนึ่งที่ผู้เล่นจะต้องระวัง เป็นท่าที่บอสยืนสองขานะครับ ยังตัวสูงอยู่ เป็นท่าสีฟ้าและบอสจะสาดแสงไปรอบๆนะครับ แต่เป็นระยะสั้นๆ ท่านี้ก็โดนแล้วแข็งตัวเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับไกด์ดัน mechanic ของ Sea of Indolence หรือ Gate of Paradise นะครับ ถ้าผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ตรงนี้อีกรอบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ อีก2ดัน ผมอาจจะทำเป็นคลิปรวมนะครับ ผมขอดูก่อนว่ามีท่าอะไรที่ต้องระวังแบบดันนี้ไหม ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปเดี่ยวเพราะว่า มีท่าที่ต้องระวังซึ่งหลายคนโดนบ่อยนะครับ ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ